คนลืมตัววัวลืมตีน ปารีณาเกรี้ยวกราดสวปิดสวิตช์ลั่นเนรคุณประชาชน คุณปารีณาเนี่ยนะครับใครแทงสวนรัฐบาลเนี่ยโดนทุกคน เปรียบประหนึ่งว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่บิ๊กป้อม ใครแตะไม่ได้ปารีณาสวนตลอด นะครับ ล่าสุดก็อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่มีสวจำนวนหนึ่งเปลี่ยนใจ สนับสนุนการปิดสวิตช์ตัวเองสนับสนุนการปิดสวิตช์สวก็เลยทำให้ปารีณานั้นไม่พอใจเกรี้ยวกราดมากหัวดำหัวขาวปารีณาไม่สนนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเสรีพิสุทธิ์ปารีณาก็ชนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาก็คงไม่มีใครที่ปารีณาจะ ไม่กล้าชนถ้าผมจำไม่ผิดประธานชวนก็ ปารีณาก็ก็เคยมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอันนั้นก็คือเป็นถึงประธานสภา คุณปารีณาโพสต์ข้อความบน Facebook นะฮะ บอกเลยนะครับว่า กรณีที่สวออกมาสนับสนุนว่าจะปิดสวิตช์ตัวเอง บอกว่าสวที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างไม่กระดากละอายคิดว่าเคลื่อนไหวแล้วหล่อเอาใจกระแสคนบางกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วย ใช้ตรรกะแบบไม่มียางว่าถ้าไม่เลือกนายกแล้วคุณคือชอบธรรมไปต่อได้สามารถนั่งเก้าอี้สวได้อย่างสง่าคือดัดจริตแต่ละคำนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเกรี้ยวกราดนะฮะคือดัดจริตทำเป็นไม่รู้ที่มาที่ไปของตนเองถ้าวันนั้นพูดแบบนี้จะปิดสวิตช์พวกคุณ ยังจะมีหน้าเข้าสภาไหมตอนนั้นไม่พูดสักคำถ้าคุณคิดว่าสวไม่ควรเลือกนายก ตอนนั้นเข้ามาทำไมจะแซงทำเป็นไม่รู้ทั้งที่ตนเองมาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ วันนี้ประชาชนที่ลงประชามติให้กับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้เห็นคนลืมตัววัวลืมตีนคนเนรคุณประชาชน พวกคุณไม่ได้เลือกตั้งเข้ามาในสภาแต่เมื่อคุณสามารถเข้ามาสภาด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเมื่อพวกคุณไม่เห็นด้วยต้องลาออกเท่านั้น เอฟาดเลยนะฮะบอกว่าสวที่เป็นพวกคนลืมตัววัวลืมตีนเนี่ย ถ้าไม่เห็นด้วยลาออกเลยไม่ต้องมาพูดเอาหล่อ เอาดีเข้าตัวเอาไม่ดีให้คนอื่นแบบนี้ อย่ามาพูดเอาหล่อในสถานการณ์นี้ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับการให้สวโหวตเลือกนายกตอนที่มีกระบวนการคัดเลือกเนี่ยก็อย่ามาสิ ก็อย่ามาสิอันนี้เข้ามาแล้วได้ประโยชน์แล้วถ้าไม่เห็นดีเห็นงามไปอิงออกับกระแสอีกฝั่งหนึ่งก็ลาออกไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ